สวัสดีครับวันนี้ผมเอ้ปลาทูนะครับเราจะมานี่ รีวิว Power Boost นะครับคันเร่งไฟฟ้าอัจฉริยะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมติดตั้ง แล้วมาดูกันว่ามันติดตั้งง่ายขนาดไหนและเราจะใช้เวลากี่นาทีในการติดตั้ง ในกล่องก็จะมีเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น อะแดปเตอร์ของคันเร่งตัวนี้ก็เป็นรีโมทนะครับแล้วมาดู ตามมาเลยแป๊บเดียวเสร็จ
A few moments later.
อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ กระพริบหนึ่งครั้งก็คือ โหมดหนึ่ง นะครับ กระพริบสองครั้งโหมดสอง กระพริบ สามครั้งโหมดสาม คู่มือเราก็จะมีให้อยู่ในนี้นะครับ อ่ะมาดูครับ ตอนนี้ปิดอยู่นะ สังเกตที่วัดรอบนะครับ ผมจะเร่งรอบไว้ที่ประมาณ หนึ่งพันรอบ โหมดหนึ่ง โหมดสอง โหมดสามคันเร่งก็จะเร็วขึ้นเร็วขึ้น ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งเพิ่มนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูในโหมดในส่วนของโหมดปิดควัน เนี่ยครับโหมดปิดควัน นี่เหยียบสุดแล้ว นี่นะครับโหมดปิดควันเหยียบหมดแล้วดูว่ารอบ เหยียบสุดแล้ว มันจะล็อกอยู่แค่นั้น เราจะเลือกใช้เราก็กดปิด นี่ก็จะกลับมาปกตินะครับก็ประมาณนี้สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับที่ เอ Racing Garage นะครับศูนย์ เก้า สี่ แปด สอง สี่ หก สอง ห้า เก้า ครับผม